ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คือ 36กันโอ้ย มือออกเลย36กับขึ้นเมื่อเลย
ทองใสพารวยนะครับ
พอดี
เมื่อนี้นะครับได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่
หลานมา หลานน่ะเบิ่งแดงๆเอา ผมผันคนมากหาได้ไหมป้า
สวนของคุณแม่วารีนะครับ
ป้า
เลขหกเดี๋ยวมันตัวใหญ่แท้
เจ้าตำรับแห่ง
เออพอดีนะแม่สาม
แนวทาง
ถ้าเปล่าบ่ซื้อสอง
เพิ่นกระถูกก็ได้อยู่เรื่อยนะครับแอดก็เลยตามข่าวเข้ามานำหาคุณแม่วารีนะครับ
ผมจะไปซื้อ 256 นั่นหลานเนี่ยก็ได้แต่เว้นเลยเด็กออกมาโอ้ยแม่ป้าแม่ป้า
ซึ่งกลับมาพอเพิ่นพอดีนะครับอยู่ที่สวนของคุณแม่เนาะครับเนาะ เอามาเข้าไปหาคุณแม่วารีกันครับ
โอ้อันนี้
ท้องใจบ่
ทองใสพารวยกับ598พารวยครับ
ท้องใสผ้ารวยว่าแม่นอันเมียงูหั่นบ่เดียวบ่พ่องูน่ะ
โอ้ผมไปสัมภาษณ์ผัวงูซื้อครับ
ว่า
ครับ สวัสดีคร
บ่แม่นผัวเพิ่น
ับคุณแม่กำลังกินข้าวกินน้ำกันอยู่มารบกวนเวลากินข้าว
แล้วแก
ว่า
เพิ่นในบัดนี้
มากินข้าว
เป็นหยังว่าเป็นหยังเขาเจ้าอิ่มแล้วครับว่าเป็น
นี่ยังก่อน
ครับผม
หยังว่าเป็นหยัง
ผัวเมียงู
เมียงู ผมไปสัมภาษณ์เพิ่นอยู่
เอาบาดนี่ให้ลูกย่างไปหาให้ลูกไปเบิ่งเอาเอง
อยู่ใส่นอบัดนี้ครับ คุณแม่
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นอยู่จ้ะ
ที่บอกจุด
เดี๋ยวนี้กำลังขึ้นบาน
แม่นบ่
ขึ้นอยู่
เอาคือเหลียวเห็นแต่ไก่แท้ละล่ะพุ่นน่ะ
เอาหาเบิ่ง
เลขหาคือเห็นแต่ไก่แท้
เห็นไหม
เอาแม่นเห็นคือกันบ่ล่ะครับคุณแม่
มันเขานี่กำลังขึ้นบาน
มันก็เห็นคือกันเอาตัวอีกตัวนึงดูบาทนี่
แล้วแต่ลูกที่โชคเด้อ
อันเดียวนี้นี่แม่บ่มีเวลา
แม่นเห็นคือกันบ่เนาะบาดนี้
มันใส่บักขามหวานมา
เอาผมเดียวมาเห็นแต่ไกลๆพุ่นน่ะเลขหาชัดชัด
จานแม่เอาจานเป้ามาเอาช่วยก็ได้ช่วยแล้วจ้ะ
โอ้ย
เอาเห็น
ตัวเดียวกันบ่เนาะบาดนี้คุณแม่
เห็นก็ลูกปะเนาะบาดเนี่ยเอา
ผมเห็น7 5แล้วล่ะมัน
นั่น
นั่น
แม่นบ่ครับแม่นบ่
แม่บ่บาดนี่
แม่นเอา
เดี๋ยวได้บัดนี้ผมสิขออนุญาตซี่บัดนี้
เอาเบิ่งเอาเด้อล่ะเด้อแล้วแต่ผู้ใดโชคเด้อ
เห็นบ่
ฮะ
ตารักได้ตาไม่เสียเด้อ
5อยู่นี่แม่นบ่ครับ
แมน
แม่น
เดี๋ยวนะครับเอา 7 7
บ่ได้ท่าได้ยังเราขึ้นเอาเลขเองเลยขันมือโตเลขที่ออกแข้งขึ้นงาม
7 7อยู่นี่ตัวหนึ่ง
อยู่ทางหน้าเพิ่นกลางเจ็ดนั่นล่ะนะกันบ่หนึ่งล่ะ
แมน
โอ้7คือหลายแท้บัดนี้
เจ็ดมักเจ็ด
7กับ 5ครับโอ้7หลาย7หลายนี่ก็แม่น7นี่ครับนี่ก็7
อืม
ก็เห็น411อยู่บ่โอ้311อยู่บ่
จิตนี่เป็นตัวอย่างแต่ใดอยู่หรอก
34
ขั้น
นี่ใส่นอบัดนี้ครับ
อ่า แม่เห็นก็ลูกเลย
สามสี่ทั้งรวม
3 4
4ยังลมบ่
นี่บ่นี่บ่ครับ
นั่นละตรงกลางนั่นละ
แม่น
เบิ่งจังนึงจะเป็น
นั่นละ ขอบคุณค่ะเอาแม่
ทานหวาน
นี่บ่
ขามหวานเอา
ตัวนี้ซี่อยู่นี่ครับ
นั่นแม่นจ้ะนั่นละ3 4
เบิ่งเอา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ว่าอีแม่นี่ฝันบ่ได้นั่งบ่
ฟันบ่ครับบัด
คืออีแม่นี่บ่ได้นั่งบ่ได้สมาธิอยู่แต่บ่ได้นั่ง
โอ้ ครับผม
แต่ว่าบ่มีเวลาสิอันนั่นเดียวเนี่ย
พอไปอยากน้ำสวน
เพราะบ่สบาย
โอ้ครับผม
กินก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวนี่โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
โอ้บ่สบายก็เลยบ่ค่อยได้นั่ง
เพื่อคนไป
เฮ้ยไผหุ่นจักอยู่วันมีร้านก๋วยเตี๋ยวไว้ไหน
เลยเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้าน
เอามีตัว
ฝรั่ง
จักเรานั่งก็เจ้ามาว่าซั่น
เขา เปิดโซเชียลเดี๋ยว
คืออาศัยเพิ่นเดียว
อยู่ฝรั่งนี่
อันเพิ่นนี่ก็คิ้ว
อาศัยอยู่นี่เลยแม่นบ่ครับ
คิ้วคัก
วังหันเล่าเดียวตัวเดียวอยู่วังพรรษานั่น
อ๋อ
เรามีลูกเราเดียวตัวเดียว
ครับ
เราเดียวตัวเดียวตลอดเลย
เขาเป๊ะ
ตอนนี้เรามาเป็นกู้
เก้าเราจะขึ้นเก้าที่วิที่อยู่จนฮอดมือออกเก้า
ครับผม
มาในผู้ใดมาเบิ่งพ่อก็หาให้จับใส่เอา
ช่วงนึงหัน
ถามมา
คันบ่หดน้ำข่อยบ่ขึ้นเห็น
โอ
บ้านนี้มือขึ้นเมื่อวานนี่เนาะนาง
้ ได้ขึ้นน้ำให้เพิ่นอยู่เรื่อยที่มันบ่ครับ
ครับได้เอาน้ำอาบให้
อาบ
โอ
อาบ้น้ำให้จะค่อยขึ้น
คันบ่อาบบ่เห็น
อันว่าอาบมี
ครับผม
แต่อันนี้นี่ว่าอาบก็เห็น
จริงๆ
เธอเห็นตัวใด
<laughs> เพราะว่าฝนกระตกใส่เพิ่นเย็นดีเนาะ
อันนั้น
นี่ครับ
ลูกบ้างสิ
ก็ได้อาบน้ำเพิ่นน่ะ
เคยบอกคนว่าโอ๊ยยายว่าซั่นยายบอกว่า หมูหมูมาเบิ่งดูว่าซั่นว่าโอ๊ยแม่ลูกเบิ่งน่ะเพิ่นบ่เคยขึ้นเห็นจักเทื่อลูกบ่เบิ่งดอกลูกเบิ่งบ่เป็นว่าซั่น
ครับ
บัดนี้มือต่อมาว่าเนี่ยขึ้นเปิดเกอร์ขึ้นมาให้ลูกเห็นเลย ลูกก็เลยโอ้ยนี่ล่ะหัวจะเห็นเป็นครั้งแรก
มุเจ้าเห็นตัวใดแม่
ชุด 235เต็มๆ
อืม
มุเจ้าเห็นตัวใด
นะย่าเนาะผมเห็นเนาะ
แม่เนี่ย
75
เดี๋ยวไปเห็นหา
แน่ ผมเดี๋ยวมากผมก็เห็น75แล้วแม่
เห็นหา
เก็ดหาแม่เห็นเก็ดหารวด
<laughs> เนาะ
เดี๋ยวไปเขาเห็นแต่
โอ้ยหาซื้อได้บ่เนาะบาทนี้บ่มันเบิดแล้วติบาทนี้
แสดงว่าลูกคือกันกับแม่เนี่ย แต่ว่ากันเอ้ยปาก
อยู่ต้นนี่
เขาว่าที่ซื้อมันเต็มแล้วนี่ลูก
อยู่ดงนะเพื่อน
มองได้ก็ได้เนี่ย
ครับผม
อืม
งวดว่าหันให้สามตัวตรงๆเลยหาข่อยขอทายเอา
อันนี้
เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ทายไปอยู่
เขาเอ้ยปากนี่
สามตัวตูด
มันเต็มแล้วผู้เขาขายน่ะ
ถามเขาแล้วมือก้อนนี่ว่าเต็มแล้วแม่ว่าสั่นโอ้
ครับ นั่น
75นะ
แม่ได้เหรอ
เต็มแล้วเต็มแล้วผมว่าลอตเตอรี่หมดแล้วครับ
75 เลย 75รถ
เอา FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่หาเห็นชัดนะครับ
038 ตรงๆเลยลูกเลย
นั่นดิ
อยู่นี่ได้แต่ 8กับ 3
ห้าตัวนี้ใหญ่นะครับ
038คักๆเลย
เจ็ด
อืม
บังหันบ่
เจ็ดตัวนี้ใหญ่นะครับ
กี้เนี่ย
แล้วงวดนี้มีอยู่นี่ทายได้
หนึ่ง
งวดวังวันที่ 1มัน
สามตัวคือกัน มันไม่เกณฑ์หาคือกัน
โอ
งวด้นี้ก็ได้
เจ็ดหลายตัวนะครับเจ็ดหลายตัว
ตรงกัน นี่เด้จะให้เบิ่ง
ซึ่งคุณแม่เพิ่นก็บอกไว้75คือกันนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ
มันต้องเลขตรงกันเลขเข้ากันนี่
ส่วนทางด้านทางล่างนะครับ อยู่ทางล่างนี่เพิ่นเห็นเป็น34นะครับ
นี่เด้แม่
นี่นะครับ
อ้าวอ้าวตู้เนี้ยงสั่น
3กับ4 นะครับ
ถึงน่ะ 383เด้อขั้นบันนั้นน่ะ
อันนี้เลขเจ็ด
ขั้นนั้นน่ะเจ้าศูนย์ใส่เด้อว่าเขาว่า
อันนี้เลขหา
โอ้งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
งวดนี้ได้นี่
แม่น
โอ้พอสำเนียงกับมามันเบิ่งอยู่แม่นบ่ครับ
มัน 383 มันบ่ถามแล้วเด้อ
ครับ
แต่ว่ามัน
สำเนียงโมต้องทีน
แต่ว่ามันว่าสัตว์ข่อยว่าเขาจะเอาศูนย์ใส่ก็ได้ข่อยว่า
07 075
โอ้นี่ก็34ตัวนี้ไหม
มันเป็นล่างๆ
แต่ว่า 34นี่เต็ม
นี่
ซื้อบ่ของให้แม่ใบนี่
นี่ นี่ก็34คือกันครับ อยู่ทางล่างนี่ก็ 34
เบิ่งเอา
35 เบิ่งก็35ก็มี
โอ้
แล้วต้องขึ้นมา
35ก็มีได้นี่
75กับ 34
75ก็มี ถึงมาแรงมาอื่นตัว
75 กับ 34
เอื้อยแล้วมักจนหนึ่งไปแล้วหลาย
คันพ่อได้แล้วมันไปซื้อพ่อได้คันเอ้ยปากว่าที่ซื้อเต็มแล้วลูก
มาสิซื้อแล้วเมื่อนั้นน่ะเขาจะเอามันเต็ม
โอ้มีฮอต
75นะ
75 คือกัน
เก้าตัวนี้ครับ 975ตัวนี้
จะว่าได้มาสองงวดแล้ว
เบิ่งเอาเลย
เนี่ยครับ97
สองงวดสามงวด
ตัวนี้5 975ครับ975กับ34แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็เห็นเป็น75คือกันนะครับ
โทรศัพท์มึงสิมันก็ชัดเนาะ
ครับผม
น้องสิออกจอบ่ออกอัน
ออกอยู่ได้ครับ
ทั่วโลกเลย บ่
ออกแม่ก็สินั่งก็ว่าอยู่
ครับ
เพิ่นเห็นแสดงว่าเพิ่นเห็นแล้วรู้แล้ว
เรื่อยๆจ้า
<laughs> เบิ่งในช่องนะครับเด้อเบิ่งในช่องทองใสพารวย
แล้วนอนมาหายายลี่เป็นจังซี่แล้ว
กับ 598 พารวยครับ
กดเบิ่งในมือแรกเบิ่งต่อของ
มืออยากของเด้อมือแรงหัวจิ๊กๆแบบ
ทองใสพารวย
ออก
เบา
โอ้
จอ
ซื่อๆแล้วอีแม่
ย
ออกแล้ว
บ่เบิ่งผู้ใดจักคน
อยู่ในอันใด
เฮ้อคุณแม่บางท่านกำลังกินข้าวคำยังไง
ยูทูบยูทูบด้วย
อีหยังก่อนคะ
อยู่สิคิดอยากอายย้อนหลัง
พารวย
ทองใส
ทอง
ทองใส
ทองใส
ทองใสพารวยแม่สิ
พารวยเขาต้องกดมันบ่
เพจเล่า
บ่
เขียน
แม่นจ้ะ
เบิ่งว่า
ออกมาดู
แม่กดลงเลย
โอ้ย
เขียนมาแจกเพิ่นนะ
ใน YouTube น่ะ
ในยู
ยังก็
แม่กับพิมพ์ลงไป
ทูบติทองใสพารวยบ่
แม่น
ทองใสพารวยครับ
อันเบิ่ง
กับ 598 พา
กับไอ้
สิว่าของผู้นั้นของผู้
รวย
ห้า
นี้สิว่าสิแม่เบิ่งสิเบิ่งบ่เบิ่งเด้อ
อ๋อ
ใส่ว่าบ่
เพราะ
บ่
เบิ่งหรอก
ว่า
มีเวลาเบิ่งเลยแมันบ่ครับคุณแม่
598 พารวย
บ่แม่น
598 พารวย
เพราะว่ามันเป็นสิ
จอมช่วง
หากว่ามาถามเฮ้ยบ่ได้มันได้น้ำยูทูบผู้นั้นบ่น้อ
อ๋อ
แม่ยายบ่เบิ่งจักเทื่อ
ตัดสินใจแม่เบิ่งเลย
บ่เคยว่า
บ่เบิ่งคือเบิ่งเอาอยู่นำมันอยู่
นั่นเขาว่า
นี่
นี่เลยเนาะครับ
สิมีทุกงวดบ่
นี่เรียกเจ้า
คือเขามาบอก
กดติดตามเลย
ของข่อยต้องแหน่งต้องแหน่งเนี่ยนี่
ล่าสุดทองใสพารวยคือล่าสุดอยู่นี่แล้วมันบ่ต้องมีบ่ฮือ
บอกเราแน่บอกเราแน่
มี
แม่หมูเลี้ยวหมูก็หา
92นั่นน่ะ
เราก็บ่ฮู้จักว่าสาเหตุไก่มาจากไสแม่นบ่ครับคุณพ่อ
ไก่เฮานี่ล่ะรถไว้ไป
ของ
โอ
พ่อให้กิ๊กกับกิ๊กไก่พ่ออยู่
้ ครับ
087พ่อก็ได้น้ำ
ครับผม
ไก่พ่อน่ะ
ครับ
บาดนี้งวดเบิ่งนึงนี่พ่อ
แล้วเขามาเพิ่นขายมาเพิ่
ให้ยิบให้อีก
มันเป็นไก่แม่ไก่เถิกแล้วตา
นปวก เพิ่นปวกมาแพ็กมาแม่
ไก่เถอะอ๋อ
ไก่เถิกบ่
ไก่เถอะ
เอาไก่ก็หยิบเลขให้ได้พุ่นน่ะ
ไก่จิกเลขให้พ่อเนี่ย
มันจีกออกมาแล้ว
โอ
งวด้เบิ่งนึงนี่จิกให้พ่อนี่
งวดว่างเนี่ยได้
จิกได้
สามตัวเลยบ่
059
958
เอาเจ้าเปียกหอยลงใส่
ฟังหันน่ะ ชุดมันออกฟังหัน
อ๋อ
อีแม่นะ
ครับ
เจ้าปวกหอยลงใส่ไห่หอยว่าซั่น
958 โอ้ออกเต็มๆสนุก
หมูกินดิ
ไอ้หมูมันหยำก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่แหม่
งวดนี้บ่ทันได้จิกแม่นบ่ครับคุณพ่อ
ผมว่าสิไปซื้อ
เอาก็หอยน่ะ
แม่นจ้ะ
บัดนี้งวดนี้บ่ทันถึง
มื้อเช้าพ่อคุ้มให้มันจิกให้อยู่มันบ่จิก
มันอย่างนี้
วันนี้
มัน
อย่าง
บ่จิก
ไปซองแล้วว่า
นี้ติ
มันยิงจ้ะวันนี้เลยบ่จิก
ย่างนี้ ไปซองแล้วก็โทษวันนี้
งวดนี้ยิงติ
อันมัน
หรือแม่น
บ่ทันได้ใกล้มือติครับบ่ทันได้ใกล้มือเนาะ
หลายช่วงนี่ มันซื้อบ่ได้ก็เลยบ่ได้ซื้อ
แอร์
ใกล้ๆมือใกล้ๆมือ
ให้เรา มันออกทั้งสามตัวเลยงวดนั้น
บ่
ไปซื้อย่ามนี้ให้ลูกไปซื้อบ่ได้
บ่ได้
ค่ะแม่ฉันว่า
เต็ม
สู้อย่าไปซื้อมันรวยดอกเจ้ามือ
เขาถามว่าอัน
ที่เฮ็ดให้ขึ้นให้เห็นเลยแม่นบ่
เลขน่ะ
เป็นบ่นี่
ขึ้นเธอเลยไว้ท่าเฮาเลย
ครับผม
บ่คันบอกอันนั้นมาก็
โอ
เฮ็ด้ได้อยู่
มัน เพิ่นอยากให้อีหลีช่องว่าหั่น
แม่บ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ
ครับ
เนี่ยเพิ่นมาอยู่น้ำใหม่เนาะเพิ่นปวดเนาะ
อุ้ยนอนอยู่บ่มีเวียก
ครับ
เขาย้ายเพิ่นก็ให้จ้ะ
มีแต่
ครับบ่มีหม่องสิอยู่ก็
ให้เด่นๆเลยเพิ่
หาหม่องอยู่นำจังซี่แหละ
อุ้ยวาง
นบ่มีหม่องสิอยู่เพิ่นมาอยู่นำเฮา
มาที่แรกเนาะ แล้วแม่นั่ง
ครับ
โอ้
สมาธิ
ตายลูกตากฝนมัน
มัน นั่งมาแต่ไหนมันหลายปีบ่ล่ะ
ครับบ่เป็นหยังครับ
เอารอดเอารอดกินเลยจ้ะกินเลยกินเลยแม่
ลูกตากฝน
พ่อก็กินไม่พอ
นั่นน่ะ
บ่เฒ่า
คนท้อง
โอ้เห็นเป็นโตเลยแม่นบ่ครับ
ซ้ำพวกตัวนี่ เห็นตัว
โอ้โธ
คุยกันพุ่น่น่ะ
บ่
ครับผม
ฟันบ่แม่
นั่งห่วย
แบบนิมิตรถนะลูก
โอ้โอ้ขอเข้าใจ
นั่ง
โอ้คือ
แล้วเข้าใจ
สมาธิ
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิเห็นกันเลย
อ้างสิล่ะ
ครับนิมิตรถ
เอาอีหลางมาหยังอยู่จังซี่สั่นเสือกระดำดำหมองหมอง
อืม
สินกระดำดำหมองหมอง
อืม
ลูกมาหยังอยู่จังซี่เว้ามาคนหัวลูก
อืม
อันลูกบ่มีหมองอยู่ว่าสั่น
แม่บอกว่าลูกคือคนหัวลูกคือกัน
อืม
ที่แรกบ่ปากตึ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 ก
อันเพราะว่า ปลาตะกินเป็นปลาเบิดมา
จะกินปลาบนเลย
มันเรียน
เขามันดู
บ้านเพิ่น
อัน
ต้นไม้ออกไหม
ที่ลูกซื้อเนี่ยเพิ่นเอาบ่แม่โคอิหยังมา
ลูกบ่มีหมองอยู่ว่าสั่น
ดุดไม้
อืม
เอานั่นนี่เถียงแม่เป็ดปลุกไว้อานา
ดุดหยังออกจังซี่นะ เราก็เลยดุดเราออก
ฝนตกฝนลงลูกไปอยู่เลย แม่บ่แพง
อืม
เออพักก่อน
ป่านนี้ลูกนั่งกอดหยังเดี๋ยวนี้กอด
จังว่าตัวขันมันส่งขึ้นมาเลี้ยงก็
เงินกอดค่ำบ่ลูก ก็เลยวางสิเนาะถามแก
เออ เออ อืม
มันส่งสีแห้ง
อัน
เดี๋ยวรอผลก่อน
อันนี้ส่งสีเหนียวเขาก็เลิกซะกัน
อืม
ให้มันนั่นนั่น
บาดนี้แกก็บ่ว่าจังได
ให้มันมาซะกัน
แมน
บาดนี้
ล้อมทายอยู่นี่ละบ่เป็นหยังดอก
แม่ก็เลยว่าเอา
เล่นท้ายนี่ก็ได้แล้ว
อันเงินเนี่ยลูกเอ้ยแม่สิบอกให้ฟัง
บ่มีราคา ค่อยเมื่อ
ขั้นมาแล้วจังสี่กับบริจาคให้ ผู้เพิ่นบ่มีสา
อืม
เงินคำแก้วเป็นของประจำโลกนี่ลูกบำบัดทุกข์ฮ้อนในห้องโลกคน
ผู้ละหนึ่งก็ตัวที่บ่มีโศกน้ำเพิ่นบ่ก็เห็นถือคนละตัวกันว่า
อืม
มันบ่ติดตามสนน้ำคนบาดตายจากแม่ว่า
มันแล้วแต่ดวงตัว ซิมไปซิมมัน
จำเป็นต้องพัดภาค เตียงเดียวก็บ่ได้แขนที่ห้องที่ไหนเงินนั่นบ่แลนน้ำเด้อลูกว่าจะแล้ว
เออ ก็เลยวางสิติ
ผู้ใดเห็นหุ่นเต็มๆผู้ใดเห็นอยู่ใต้บ่บัด
เออ
ใจแข็ง
มันเปรียบคือเงือลำหน่อยบ่ตามคนขึ้นบนโคกเฮาขึ้นบกพ้นน้ำเมื่อนั่นบ่ลองตามคอยบอกเนาะ
ตัวไหนบาทนี่ครับ ตัวไหนอยู่บาทนี้ครับ
มันก็เลยว่าอ้าวท่านลูกก็สิมีไหมัน
นี่ได้ 31นี่เต็มๆเลย
โอ้31อีกบาทนี่คุณแม่นึงเห็น31 นะครับ
ว่า 97 เด้อแม่ มันก็ไปเขียนใส่ต้นไม้ให้มาเบิ่งเตอเจอ
อืม
แล้วบางพี่เองเห็นเต็มคักตั้งแต่จะเป็น
นั่นติ
เขียนใส่ต้นยูคานะ
34
บ่
เป็นอย่างโดดๆพุ่น
จังว่าเขาถือหลายแล้วพุ่นน่ะ เด่นขนาด
จังว่าเพิ่นปูนมาให้เราหลายน่ะ
ถือผู้ละหาถือผู้ละ5
บาทที่นี่
ล้านในเมืองนอก
บาทนี่
โอ้
อืม
ถือ5 ล้าน
คือมาบอก
4 ล้าน 5 ล้านนะเขาเจ้าถือแต่ละเจ้าละเจ้าเมือง
มาสามสองสามงวดมาบาท
อืม
นอกว่า
พระมาแต่เซกาบาทเนี่ย
อืม
มาแต่ทั้งพุ่นละ
เพิ่นก็ติดตามมาหายายแล้วพระก็ได้มาสองโล
ผู้เขาพุ่นละ เราก็ได้เนื้อเงินนำมานะ
แล้ว
เออ
เต้า
มาลดมาแล้วว่าที่ส่งเราไปสวรรค์
ว่าติ
เออข้อยก็เอาบักแตงถวายพระนอ
แม่เก็บบักแตงให้
อืม
ถวายเพิ่น
แล้วว่า สวดให้เราหลายอย่างหลายแนวทรงกุศลบุญทรงกุศล
นี่ละก็สวดที่ตูบนี่ละเนี่ย สวดที่ตูบนี่ละ
อืม
ให้
แต่ที่มันไปน้ำกันแต่คุณร่วมนี่
ก็สิมันไปแต่พุ่นตัวมิดอีหลีอยากมากก็มาอยู่ดีล่ะ
อยากมาติ
เออ
อืม ตั้งเดือก็อยากมายาม
เออ
นี่แม่นอยากมาหยามแม่นล่ะ
อืมตั้งเดือก็อยากมายาม
เพราะว่าแม่ให้
ให้
บ้านนี้เด็กน้อยอยู่
ให้บุญ
เออให้บุญให้หยัง
ต้นกันของสามตัวหั่นก็บ่เห็นว่าไปแข่งกีฬาป่านนี้บ่ทันได้มา
เออ
แต่แม่ต้นกับของ
เออ
ผมว่าของอยู่หน้าบ้านพ่อนี่หลังเลย
เอาอยู่หน้าตูบแม่หั่นเด
นี่
้
โอ้
YouTube ได้เล่าหั่นเด้
เด็กน้อยไปแข่งกีฬา
ทำของ มันอยู่หัน
เออ เด็กน้อยซ้ำลีคุ
มัน
เด็กเด็กมาเพราะเป็นบ่าวนี่
เนี่ย
อืม
15 16นี่
กำลังสอนบ่าว
ซ้ำนั่นน่ะติ
เออ
ออกมาโลดแม่นั่งเนาะ
นี่แต่พวกงามๆ
แม่นั่งมันเลยพากันออกมาอันบ่ล่ะ ออกมานุ่งผ้าสลุงเด้
อ๋อ
อันนุ่งเสื้อข้อกลมนุ่งผ้าสลุงมีแต่ผู้บอกงามๆออดหลอดแอแลดแม่
อืม
ไม่ไม่แล้วเนี่ย
ก็เลยถาม
เดี๋ยวเนี่ยข้อยอยากเห็นอยู่จังใดข้อยสิเห็นบัดนี้
โอ้ย
โอ้บ่ดี
จิตเฮาบ่ถึง
เฮ็ดเอา
บ่เห็น
ก็บ่เห็นเพิ่นนี่ครับ
จังซี่
บาดนี่แม่ก็เลยถามแม่ก็
อัน กุมารทองมาอยู่นำแม่
ครับ
แม่บ่เห็นจักเที่ย
ครับ
ยายสิบ่ฟัง อันมาอยู่ในมุ้งเลยกุมารทองน่ะ
อืม
อันลูกอันปวดหูเฮ้ยลูกนี่ไดเอายาให้กินแล้วยังสิให้อีกอยู่ว่าปวดอยู่ลูกขึ้นมามายกมุ้งขึ้นเอาเป็นหยังคือเป็นนอนตอนขี่ไก่โกยังคือไม่ขี่ใส่มุ้ง
เออ
ไต่ไฟขึ้นเดี๋ยวมันกุมารทองลูกจังซั่นน่ะ
อืม
มาแต่จังไดล่ะครับฮือตั้งมาอยู่เลย
ทองสำริด ฮะ ตั้งมาเลยเนี่ย
มาแต่ไสบ่
อืม
บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสบ่ฮู้ว่าแต่ไส
จักไผเอามาไว้บ่รู้เป็นบ่เพิ่น
แต่โดนแล้วบ่ครับนี่
โดนแล้ว
มาได้ต้นเลย
เดี๋ยวนี้ยังอยู่นำอยู่บ่ครับ
เดี๋ยวนี้ยังอยู่อยู่ แต่ว่าคนที่ไปกิดอ่อนไปเฮ็ดงานจั่งซี้โอ้ยข่อยบ่ได้นอนเจ้าเอาลูกน้อยเจ้ามาอยู่บ่แล่นหยอกข่อยว่าซั่นว่าซั่นมึงดูแต่ว่าข่อยนี่บ่เห็นจักเที่ยมึงดู
อ๋อ
บ่เห็นว่ามาหยอกแม่มาจังซี่แม่จักเที่ย
ลูกได้เลี้ยงได้เกลือบ่บ่
แม่ก็ออกแผนอุบายเนาะถาม
การ เอาน้ำแดงเอา
เออเอาน้ำแดงเลี้ยง
บักละ
กล้วย
สั่นลูกเขียนอันเลขเป็นบ่ว่าสั่น
ลางเที่ยมีขนมก็ซื้อขนมไปให้
ครับครับ
อันมาเขียนให้แม่ได้เป็นหยังว่าสั่น
แต่ว่าข่อยเฮ็ดจังได๋ก็สิเห็นจังว่านี่
มันว่าสิแย่งเนาะ
ข่อยก็บ่เห็นจัก
บ่เห็นแต่
นั่ง
เที่ย
สัมผัสก็คือเก่าล่ะแม่
ตัวลูก
ฮะ
ดีแล้วมันสัมผัสเท่า
บ้านนี้ก็ มันควรสิ
เออ
มัน
บ่เห็น
ปัดดินเขียนให้บาดเนี่ย
สัมผัส ก็คือแม่ก็ได้เห็นเขาคือเก่า
สามคนควรสิมาจุ่มกัน
บ่
มันรักษาโรคดี
เออแม่น
บานนี้ตู้นี่รถ
รักษาดีดี
โอ๊ะโมเมน
บ่เห็นบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแต่ว่า
โทรศัพท์น้ำเสีย
คือหุ่จักว่านี่มาคือแบบ
คันสิไปหามานี่ข่อยว่า
ให้ก็ให้ถือความโอ้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วคุณแม่
เจ้าว่าหาวความมีเจ็ดความ
ได้ซอยเพิ่นหลาย
เจ็ด
หาอยู่ข้างบนเ
ต่อหลายคนเนาะ
แม่น
จ็ดอยู่ข้าง
ผู้ลาง
ไว้
ล่าง
คนมันก็ได้ปลดหนี้ปลดสินผู้บาง
เลขเจ็ดอยู่นี่เลขเจ็ดสีดำ
ครับ
เจ้าเพิ่นก็ได้
ว้ยไปนาโรงงาน
เลขเจ็ดสี
ทำบุญทำกุศล
นี่
ดำ
นะครับ
วันนี้ได้ตัวได้มาแม่
เลขไอ้
เลขหาอยู่นี่เลขเจ็ด
ว่าได้
เออ
เห็นบ่เปิดเกอเลย
<laughs>
เออ
บ้าน
คือเอา
โอ
โคกโคกโคกกลาง
แต่ว่ามันสิ้เต็ม
ผู้
นี่ก็
ที่เบ้าเลยฟัง
ใดก็เห็นเกียรติไง
ปีเมียบอกร้อยได้ปลาดุกไงแมรี่
ก็ได้ลอตเตอรี่อยู่ ถ้ามันออกล่างไปเลย
ปลาดุกตัวนั้น เม็ด เขาไม่ใช่กะละมังเขาเห็น
ครับ
นั่นละเล่านะ
อ๋อขอบพระคุณคุณแม่หลาย
เออ
ๆ นะครับ
จ้าจ้าจ้าเอ้า
แม่ๆทั้งหลายหลายๆท่านนะครับเนาะ
ส่งมันเด้อ
โชคมาน้ำกัน
สาธุโศกหมานน้ำกันนะครับ
น้ำกันเบิดทุกคนนี่ละ
โศกหมานน้ำกัน
มันเบิดทุกคน
957 975 นะครับแล้วก็ 3443
เห็นน้ำกันเบิดทุกตัวว่า เราสอนใส่แล้วก็ไปแม่น
ให้มันได้เฮ่โลด
นะครับมี
เออน่ะมันแตกมันแตกมือหนึงมือเดียวนึง
คุณแม่ท่านหนึ่งเห็น 13 นะครับ 13ก็ขอขอบพระคุณทุก คุณแม่นะครับ คุณพ่อพร้อมนะครับเนาะ
โอ้จ้าจ้าจ้าให้องลองปันเด็กหน่อย
ขอบคุณ
อ่ะ
พุ่งโลก
ครับ
ไปนาไกลโซ่กับมันเด้อ
บอดเนาะ
ครับสาธุ
แต่ว่าเพิ่นให้สวง
บาทเงา
ครับสำหรับแนวทางการสรุปอยู่ที่ 975 นะครับ 7557 นะครับ
หาหกรองกับว่า
โอ้ยยาย
34 แล้วก็ 3113 นะครับ
หาหกรองน่ะคือแล้วแล้วล่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติการไทยทำไปเพียงแค่นี้นะครับก็
บักแตงเจ้ามีอยู่หาร่องนึง จะเจอเจ็ดร่องหกร่อง
ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์ให้แก่ทั้งช่องทองใสพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม